สวัสดียามดึกนะครับ วันนี้จะมาแนะนำคนที่ใช้ Windows 11 อยู่แล้ว มีอาการชอบรีสตาร์ทเองนะฮะ ว่าจะแก้ไขยังไงเบื้องต้นได้บ้าง ก็ทำตามผมไปเลยนะครับ ผมใช้เป็นแบบภาษาไทยอยู่นะ ระบบผมเลือกเป็นแบบภาษาไทย ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ดูตามไอคอนนะครับ ส่วนใครเป็นภาษาไทยก็ตามผมมาเลย เลือกมาที่การตั้งค่านะฮะ แล้วก็มาตรงที่ระบบนะครับ พอระบบเสร็จแล้วก็มาเกี่ยวกับนะครับ แล้วก็การตั้งค่าระบบขั้นสูงนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแท็บนี้นะครับ นี่แล้วเราก็มาที่การตั้งค่าตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยการเริ่มต้นและการกู้คืนระบบเนี่ยแล้วก็ติ๊กหัวข้อนี้ออกนะครับ เริ่มการทำงานใหม่โดยอัตโนมัติติ๊กออกเลยนะครับ ส่วนใครเป็นภาษาอังกฤษก็ดูตามคล้ายๆหัวข้อนี้แล้วก็กดตกลง แล้วก็กดตกลง คราวนี้คอมของท่านก็จะไม่รีสตาร์ทเองแล้วนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ลองนำไปใช้ดูกันได้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ